สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะพาทุกคนมา นั่งที่ชายหาดนะคะ นี่ มาอาบแดดนิดนึง เผื่อขาเราจะได้เป็นสีแทนๆมากเพราะว่า <laughs> ขาหมวยขาวมาก ขาไม่เคยถูกแดดอะทุกคนนะ ก็จะมีแต่แขนอะจะถูกแดดบ่อย แขนก็จะสีแบบนะแทนๆหน่อย เนี่ยทุกคนหาดนี้นะวันนี้อากาศดีมากแล้วคนก็มากันเยอะมากเลย เห็นไหมคะคนเยอะมากแล้วจะบอกเนี่ย เราเช่าเก้าอี้นั่งแบบนี้นะคะทุกคนเนี่ยสองตัวเก้าอี้เนาะแล้วก็มีร่มกลางแบบ เป็นกระต๊อบอย่างเงี้ย แล้วก็ใต้ร่มนะคะทุกคนมันจะมีตู้เซฟเนี่ยตู้ล็อกเกอร์อยู่นะ เราสามารถเวลาเราจะลงไปเล่นน้ำอ่ะเราสามารถเอาโทรศัพท์เอ่ยเงินเอ่ยอะไรต่างๆอ่ะทุกคนที่เราอยากจะล็อกเอาไว้อะนะเราก็เก็บไว้ในนี้ได้แล้วเราก็ลงไปเล่นน้ำกันได้เนาะ ว่าแบบนี้ก็ดีนะคะเนี่ยอยากให้เมืองไทยมีแบบนี้มั่งจังมีล็อกเกอร์แบบนี้นะ แต่ เนี่ย สวยมากเลยวันนี้หาดวันนี้ อากาศดีจะพาทุกคนเดินลงไปดู ที่น้ำทะเลนะคะทุกคนว่าน้ำทะเลที่นี่นะจะเย็นขนาดไหน ไปลอง <laughs> เอาเท้าไปแตะๆดูเนาะ นี่ ชายหาดนี้ก็น่ารักดีนะ คนก็ ไม่ได้เยอะมาก พอประมาณนะคะ ช่วงนี้เนาะ นักท่องเที่ยวก็ เริ่มที่จะมานะคะแต่อากาศก็ยังไม่ได้ร้อนมากมายนะ ช่วงวันนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบสอง องศานะคะตอนตอนนี้เป็นเวลาบ่ายหนึ่งครึ่งนะคะ บ่ายหนึ่งสามสิบนาทีเนาะ ก็มีลมแล้วก็ เอ่อจะมีแบบ พายุเริ่มจะเข้ามาด้านนู้นนะคะเริ่มมืดหน่อยนะท้องฟ้าเสียงฟ้าก็ <laughs> มาละ สวยค่ะทุกคนน้ำทะเลก็ค่อนข้างที่จะใสเลยนะพอประมาณเลยอะทุกคน เหมือนแบบ คล้ายกับทะเลเมืองไทยเลยนะ น้ำทะเลก็ค่อนข้างที่จะ อืมเย็นทุกคน <laughs> น้ำเย็นมาก เนี่ย ทุกคนน้ำเย็น อืมน้ำก็ ใสแต่ว่าก็มีแบบ เอ่อเศษกิ่งไม้ใบไม้อะไรเงี้ย นะ ก็ไม่ได้สะอาดเลยสักทีเดียวแต่น้ำโอ้โห ค่อนข้างที่จะเย็นมากเลยอะทุกคนน้ำที่นี่นะ มีปลาด้วย เดี๋ยวจะกลับกล้องให้ทุกคนดูนะคะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะ มีแบบเศษอย่างเงี้ยทุกคนกิ่งไม้ใบไม้เศษหญ้า น้ำก็ไม่ได้แบบ อุ่นนะ <laughs> ก็ คิดว่า น้ำกับ บรรยากาศนะนะก็คล้ายๆกันนะทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ ทุกคน น้ำ ใสไหม ใสจนเห็นเท้าหมดเลยอะ เนี่ย ก็ไม่มีคนที่แบบเล่นน้ำแบบอืมลงไปทั้งตัวนะเขตใกล้ๆบริเวณเนี่ย เดี๋ยวจะ ลองให้ดูแชนนั่งอยู่ตรงนู้นทุกคน ซูมเข้าไป เห็นไหม มีคนเดินมาอีก นั่นน่ะ แชนนั่งอยู่ตรงนั้น ใช่ไหมหรือไม่ใช่ ใช่สิหรือเปล่าหรือคนอื่น อ้าวลงไหนอะแชน อ๋อก็ใช่อะแหละแต่มีเด็กนั่งอยู่ด้านหน้า นี่แชนนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ อืม เนี่ยบรรยากาศที่นี่นะคะ ส่วนเขาด้านนู้นเมื่อวานเราไปมากัน แล้วก็มีภูเขาอีกด้านนี้ ด้านนี้นะคะ เนี่ยเขาเนี่ย เมื่อวานเราก็ไปมากันนะเขานี้เนาะ ลมก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะคะ ตรงนี้เหมือนหมวยยืนอยู่คนเดียวในทะเลเลยนะคะ <laughs> ไม่มีคนด้านหลังอะ เหมือนเราแบบ เป็นส่วนตัวเลยอะหาดส่วนตัว ไม่มีคน มีแต่เรือนะคะอยู่ด้านนู้นเนาะ เห็นไหม ต้องถ่ายเก็บไว้เยอะๆทุกคน เพราะว่าครั้งหน้าเราอาจจะไม่ได้มาเที่ยวที่นี่นะเราจะต้อง ไปที่อื่นบ้างไป อ่าไปดูสถานที่อื่นๆบ้างนะคะประเทศอื่นเนาะ เราคิดกันไว้สองคนกับแชนนะเราจะ อาจจะไม่ได้ไปเมืองไทยทุกปีแต่อาจจะไปเที่ยวต่างๆประเทศของทวีปยุโรปนะคะ ที่มีอากาศร้อนกว่าที่สวีเดนนะนะคะแบบนี้เนาะ อย่างเนี้ยที่นี่ก็อากาศก็อุ่นกว่าสวีเดนเยอะนะคะช่วงเดือน เดือนนี้นะ ที่คน คนที่ประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยได้มาเที่ยวนะคะ ส่วนมากจะเป็นอ่าโซน อ่ายุโรปเหนือนะคะ ก็ฟินแลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ เดนมาร์กเยอรมันอะไรเงี้ยนะคะ จะมาที่ประเทศนี้เนาะ เยอะมากกว่านะคะ